โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟ บอซี Toy Story C นะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาโปรโมทนะครับว่าเซิร์ฟนี้น่าเล่นยังไงนะครับผม รูปโปรโมชั่นนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมเติม 50 บาทนะครับผมจะได้เซต Iron Man 10 เซตนะครับ แล้วก็ได้ CP นะครับผม CP นี่สามารถไปเช่าตัวละครได้นะครับผม ของเนี่ยก็ตามนี้เลยครับ เติม 300 ได้ตัวละครนะครับ เติม 110 ก็ได้ตัวละครนะครับผม เติม 90 บาทได้รับชื่อไทย เติม 1,100 ได้รับชื่อสีนะครับผม โอเคนะครับ รูปโปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะพามาดู อัตราการเติมตัวเช่านะครับผม ก็การเติม CP นะครับผมก็เติม 25 บาทนะครับผมจะได้รับ 500 CP นะครับ 500 CP สามารถ เช่าได้ 2 วันนะครับผม ต่อไปก็เป็นตัวละครเช่านะครับ มีประมาณนี้เลยนะครับ 3 ตัวนะครับ มีจีนอสแล้วก็ ตัวหมวกกันน็อกนะครับผมแมวหมวกกันน็อกผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันเนาะขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ค่อยดูการ์ตูนเนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับไปดูการเติมสะสมกันนะครับผมเติม 50 บาทเราจะได้รับกล่อง 150 1 กล่องนะครับผมเติม 90 ได้ 2 กล่อง เติม 150 ได้ 5 กล่อง เติม 300 ได้ 10 กล่องนะครับ เติม 500 ได้ 20 กล่อง เติม 1,100 ได้ 40 กล่อง เติม 2,000 เราได้ 100 กล่องนะครับ แล้วก็ได้ S6 S6 ก็เหมือนเป็นเซตพันมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ 3,000 นะครับได้ 200 กล่อง ผมมองว่านะครับถ้าเติมแนวเปิดกล่องเนี้ยเติม 3,000 คุ้มสุดนะครับ ต่อไปนะครับมาอยู่กับสายฟรีนะครับผมออนเวลาก็จะได้รับพวก กล่องสุ่มนะครับผม S1 กับ 3S นะครับเอ้ยกับ S3 นะครับผมขออภัยด้วยนะ ออนเวลาตามนี้เลยครับผม ก็ ของรูปมีประมาณนี้นะครับผมไปเจอกันในเกมนะครับ เดี๋ยวเปิดกล่องให้ดูครับ Let's go เราจะเริ่มจากกล่องอะไรดี เราจะเริ่มจากกล่องเอาเวลาก่อนแล้วกันสัก 20 กล่องนะ S1 ถึง S3 นะครับ จะดรอปประมาณนี้เลย ออกง่ายอยู่นะ S3 มาผมว่า ได้เลยอ่ะ แป๊บ ปล่อยไปเป็นกล่อง 150อันนี้ได้น่าจะได้ยัน S6 เลยมั้งS3 ก็ออกง่ายนะผมว่า เนี่ย อันนี้ S3 ตัว S3 ออกง่ายนะ S4 ออกง่ายเหมือนกันนะ S5 ออกอย่างเยอะดูทุกคน โอ้ยหน้าหมวกอย่างเยอะ S4 ก็ออกอยู่ แต่ถ้าผมออกเยอะจัดไม่ได้ปืนเลย ต่อไป กล่อง500นะครับ น่าจะเติม เปิดมานี่เลย500มาดูเรทกันนะครับกล่อง500ไป น่าจะการันตีถึง น่าจะเป็นการันตีบวก5บวก6เอ้า เจงพี่เจงพี่ จะมีตัวตัวเลยอะ ตาย โห ย่า ยังถึกอ่ะ ต้องปั๊มยามิดตีนเลยมั้งเนี่ย ขออนุญาตวอร์มก่อนนะครับมันเป็นแนวที่แบบถึกจริงผมเม้ม ขออนุญาตเป็นเป้าแล้ว ไม่ได้วะ เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนี้พี่โอ้ ขออนุญาตตุ้นเลย ตาย เดี๋ยวผมยังวะ เขายังคมอ่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวพี่ไม่ได้ ลูกเม็ด
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
แตก เดี๋ยวผม
โบขาว โบขาวยิงฟรี โหล ตามนี้ตามนี้
อยู่ท่อเนี่ย โอ้
เดี๋ยว
เพื่อนผมอยู่ไหนกันหมดเนี่ยเฮียมา
โอ้โหโคกี่ตัวนี่ยี่พวกแม่งอ่ะ
โคจะตายโคจะตาย
ตายหนึ่งเวอร์เฮ้ย
ใครตายวะเราเหรอ
โคจะตาย
เฮ้ยเอาพวกเขา ตายตายตายมันแล้ว เอ้ยบันไดให้ตรงบันได
จะตายโคจะตาย
พวกจีนอน
โคจะตาย
โหลโหลเจอทางแข่งกันชน
โจถ้ามีคลิปอะ
เฮ้ย
ไอ้โค้ขาวอยู่ข้างบนเพื่อน
ตายดิไล่ดิ
ไอ้ตี้ก็ใหม่ดิตี้
เฮ้ยถ้าเล่นชั้นสองอย่าเล่น
ใหม่ดิตี้ใหม่ดิ
โบ
แป๊บนึง เล่นอะไร
ลูกค้างแต่ไม่เป็นนาบีกูส่งเจ็บเนี่ย
เอาไม่ใช่คนละคนนี่หว่า
เนี่ยไอ้เนี่ยศพกูเที่ยวค้างแต่
โอ้มืด
พี่โดดเอาหลัง โอ้โหเล่นไม่
โอ้ยหมดเลย
เพื่อนดิ
ไอ้ผมจะลุกขึ้นไอ้ผมจะลุกขึ้นไอ้นี่ตัวขาวไอ้น้ำ
ช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อน
เฮ้ยโค้มันโถมข้างหลังอ่ะ
ตาย
เก็บ
น้ำแตก
โอ้จีน้องไม่ได้ โอ้จีน้องไม่ทำไปแล้ว
พี่น้องเราไปเยี่ยม
โคจะตายผมไม่เห็นทำพกเลย
เฮ้ยอยู่กูจีน้อยอยู่กูจีน้อยอยู่กูจีน้อยอยู่กูด้วย
เวียดนาม
เฮล
เวียดนามตายเวียดนามตาย
โอ้โหอยู่กูโอ้อยู่กู
เวียดนามตาย
เออ
อยู่กูโอ้อยู่กู
เออเวียดนามตาย
ไหน ชั้นสามไว้ชั้นสามตัว
ดักเพื่อน
โอ้ย
เวียดนามกูได้ที่โง่
เฮ้ย เวียดนามชั้นสามด้วยดิ
แต่นึง
โอ้
โดดล้อกันล้อกันล้อกันล้อ
เยอะเยอะเยอะเยี่ยแม่งเยอะชิบหายชั้นสามพกสองตัว
ได้อะไรมั้งได้อะไร
ได้ปืนได้ปืนกับตัว
หัว
หัว
ไปงูแล้วได้เก็บได้ของ
ปืน
เล่นไปหกแล้วอ่ะ
เวียดนาม
ชั้นไหนชั้นสาม
เล่นต่อเล่นต่อ มา เก็บ
พกบันไดกลางบันไดกลาง
ไม่มีจุดใส่
อันนี้โค้งละสามตัวโค้งละสามตัวไหวโค้งละสามตัวไหว
เพื่อนกูอยู่ไหนอ่ะเพื่อนกูอยู่ไหนอ่ะ
เวียดนามน้ำวิ่ง
เฮ้ยเฝ้ากูหน่อยกูจะซื้อน้ำวิ่ง
ปวดหนักวะ ดันแล้วเฮ้ยดันแล้ว
เฮ้ย
พวกขาวพวกขาว อะไรตัวแล้ว ระวังนะยืนนิ่งๆนะ ใครยิงเหี้ย พวกนี่
<laughs> อยู่ไหนวะ
รายการหน้า เฮ้ยใจเย็นดิ
ไปโดดมา โดดมาโดดมา
หลังเข้าหลังเข้า
ไปรายการหลังเข้าหลังนี่หลังนี่
รอให้เพื่อนขึ้นนะขึ้นเลยเพื่อนขึ้นเลย
หนึ่งสองเปิด
เปิดอะไรมึงโอ้ยมืด โอ้ย
ไอ้จีน่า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 
เอาเหี้ยยิงกันมั่วซั่วแล้วเราถึงเพื่อนกู
ไอ้เหี้ยมันหลังเข้าโถมเยอะจัดเลย
เฮ้ยเฮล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  ไอ้ที่หน่อยออกมาดิ ไอ้ดอกขำอยู่ ขำอยู่
ถึกจังวะ
ออกมาออกมาออกมาตี
ขำพกอยู่ออกมาดิ
ก่อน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 เลยออกเลยเข้าน้อยก่อนแล้วเข้าน้อยก่อนแล้ว
ไวไวไวมือไป
โอ้โหแม่งไม่ตาย
ไหวไม่ตายเนี่ยไม่แตก
ตาย เพิ่มตาย
เข้าใจว่าเข้าใจ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยพวกมาเห็นป่ะตรงตั้ง
เยอะเกิน
เฮ้ยพวกอยู่นี่อ่ะ
ผมจะตายเนี่ยกูใส่
ชั้นไหนขอบอกเดี๋ยวเพื่อนเดิน นอนอะไรมึง
เพื่อนลงไปลงกุ้มไปกันเพื่อน
มันชุดเดียวมันไม่ตายอ่ะ 7,000อ่ะ มันถึกมากเลยอ่ะ
ยิงเพื่อนเองก็ล่าสุดรวดเลย
ลงกลุ่มกัน
ลง
ลงมาลงมาลงมาตี้ลงมาดิสองตัวลงมา เอ็งโดดมาดิ
ลงมาตี้
อยู่ไหนมาดิ
โดดมาพก
เออซื้อ1,500ซื้อ1,500ซื้อ1,500
ซื้อ1,500เหมือนกันเนี่ย
ซื้อ1,500 55 บาท
โอ้แม่งอยู่ชั้นสี่เอาของพี่
เดี๋ยวไปช่วยพวกนี้
เพื่อนลงมาลงมาดิโอ้ลงมาก่อน
ไปเลยไปเลยขึ้นเลย
เฮ้ยบันไดกลางดักบันไดกลางนี้ ดักบันไดกลางนี้
ขึ้นเลยขึ้นสุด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 เลยกูรอมันแล้วขึ้นมาขึ้นมาบนสุดเลยบนสุดเลย
หาซื้อ1,500ซื้อ1,500
อย่าวัดอย่าวัดเราสวนอย่างเดียว
เยอะยิ่งไว้ชั้นเดียวชั้นห้าชั้นห้า
เอามาดิเอามาดิเอามาดิ
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
โอ้มันจีน็อตนะ
ไม่ใช่
ตัวนี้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 ขาวไอ้ขาว
ขอทุกเม็ดขอทุกเม็ดขอทุกเม็ดไม่เข้าเลย
พกดันพกดันนี่พกดิพกดิ
โว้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 นัวเนียนัวเนีย
ไอ้กิ๊บปืนบัก
ลงมาลงมาลงมาที่เราไม่ไหวไม่ไหวตอนนี้ไม่ไหว
หลังขวางอ่ะ
หลังเข้าหลังเข้าเอาไปทางไอ้มันห้า
ไอ้ผมไปเพื่อนจริงนะ
ไม่ใช่แม็กหมดเพื่อน
หลังหลังหลัง ไอ้พวกเขาพวกเขาพวกเขา พอไหมพอนั่ง
แม็กหมด เฮีย
ไอ้นึงไอ้นึง ยังไงได้จะให้มันได้ดัง
เดี๋ยวมันพูด ขออนุญาตกดแม็กก่อนนะ แม็กไม่พอจริงว่ะแม็กมันต้องมานั่งกดเอาทุกคนแต่มันกดแม็กไว้อยู่ เราไม่ต้องซีเรียสไง เลยต่อ
เฮ้ยกูโดนเฮ้ยแคนซี่ห้าเฮ้ยห้า
เฮ้ยชิบหายกูตายกูกินน้ำวิกไปแล้ว กูกินน้ำวิก ผมตายแน่ ผมตายแน่แล้วนี่ผมตายแน่
ไอ้โคอยู่ชั้นห้า ขึ้นมาดิ
หาซื้อพันห้าซื้อพันห้า
ไป let's go
ใครมีพันห้าขายบ้าง
มาลงแล้ว นี่ขึ้นมาแล้ว
ใครมีพันห้าขายบ้างใครมีพันห้าขายบ้าง
เฮ้ยลงก่อนได้ป่ะที่เราแม็กกูหมดว่ะ
ไปซื้อเลย
ลงก่อนที่เราแม็กกูหมด
แล้วนอกจริงไงทั้งหมด
โอ้โหตก
รายการเลย
เกิดไปกินน้ำแล้ววิ่งขึ้นเพื่อกับตาย เนี่ยกูเป็นซะแบบเนี้ยกูเป็นซะแบบเนี้ยเป็นซะแบบเนี้ยเป็นซะแบบเนี้ย
ขาดตัว
ห้าอยู่พันห้าอยู่
พันหนึ่งพันห้าครับ ไม่หนึ่งแล้วพี่ 1,500ครับ
ผมอยู่ไหนอะบอกหน่อยนะสีบั๊กเหรอ
นี่
สีบั๊กสีบั๊กเลย ตก เดี๋ยวได้นั้นเลยผมอ่ะ ผมเปิ้ลมาช่วยตามไม่ทันผม
ลงในมาลงข้างในมาลงข้างในกด
มาดิที่เราไปไหนหมดมา
พกจะตาย กูจะตาย กูตาย เฮียพกจะตาย
ซื้อพันห้าซื้อพันห้าซื้อพันห้า
มีขายครับ20ครับมีขาย20
เมื่อกี้พกใครแตก
มีพกขายครับใครรับอ่ะ
ผมรับ
20
20เลยเหรอ
ขายเท่าไหร่
เขาขาย
มันชุดเดียวมันไม่ตายอ่ะ
บ้าผมรับจะได้15เอง
เมื่อกี้พกใครแตกวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ขาย
ไม่ได้
ไม่กี่เซตไม่กี่เซต
ฮะขายให้ผมได้
มีแค่เซตเองเหรอ
ใช่แต่ซื้อคนเซตละ10 บาทได้เรื่อยๆเอาละ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรือว่าขายอะไรเซตเนี่ย
ไอ้ชั้นสามไอ้ชั้นสาม
ขายแล้วขาย
ขายได้สองเซตเก็บไปเซต
มา
ที่ปวดมือที่ผาย
ไอ้เหี้ยมันเล่นเยอะกันจังวะ
เออเขาอยู่กูชั้นสอง
ยิงไม่โดนด้วย
ตีสวนดิ
ยิงไม่โดนด้วย
สองอย่าเล่นเลยมันไม่ตายหรอก
มันคิ้วไอ้เหี้ยชั้นสองมันคิ้วเพื่อนถอยมา
แล้วนึงมัน
ปะเป้าแล้วปะเป้ากอดเลย
เมื่อกี้พกใครแตก
กติกร
ฝั่งนู้นมั้ง
เออ แรก
ฝั่งเราไม่ได้แตก
ไม่เลย ไม่เลยไม่เลย
มาคนมาพกมาพกมาตัว เพื่อนมีเพื่อนผม
โดด
ตั้งของสองพัน
แทงแล้วรีบมาดิ
พกจะตาย
น้ำมืดน้ำมืดน้ำมืดน้ำโดดน้ำโดด
ยังไม่ตาย
โดดไปแล้วอ่ะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มันไม่ตายอ่ะพวกเจ็บมันไม่ตาย
ไปกลางชั้นห้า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 
เลขอะไรเลขอะไรเพื่อน
ผมอยู่ชั้นห้า
เออกูอยู่เนี่ย ชั้นสี่ชั้นสี่
ใครที่จะขายวะ
ตัวขาวอยู่ชั้นห้า
เร็วๆใครจะขายเมื่อกี้
ไอ้สีน้ำขึ้นแล้วสีน้ำขึ้นแล้ว ตาย
ไอ้น้อยจะตายอ่ะ
เขาเขาที่เขา
เร็วๆเมื่อกี้ใครขายไปห้า
โอ้ยปิดไม่ได้สัตว์
สี่บัฟสี่บัฟสี่บัฟ
ตีรอแม่งนี่
โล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 
เอาดิสี่บาท
เอาดิช่วยเพื่อนดิ
เอาเพื่อนจริงเหรอ ปืนอยู่ที่ผมนะพี่ ปืนอยู่ที่ผม
โลโลโลเมื่อกี้ใครขายไปห้า
สีน้ำมืด
โหล
ตัวเขาตัวเขาตัวเขา
โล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 
ไอ้จะตายอ่ะ
อะไรเพื่อน
ใครขายไปห้าเมื่อกี้
รับเท่าไหร่
ชั้นสามชั้นสาม
เซตก็ได้สามเซตก็ได้มีกี่เซตอ่ะ
ชั้นสามชั้นสามโคอยู่ชั้นสามโคเนี่ย
ชั้นสามอ่ะ
อยู่กูอยู่กู
เออก็ไม่
โล
ชั้นสามบัส
โอ้ ไม่วัดเลยไม่วัดกูไม่วัด
ไอคนนั้นจะขายไหมเนี่ย
เว้ย
กูจะตายเหี้ยหัวทุกเม็ด
เฮ้ย
ผมอยู่กู
กูไหนวะ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครจะขายพกอ่ะ
กูอยู่นี่
ไอ้เหี้ย200นัด
เอ้ยสองตัวอย่า
มานี่
ไปสองตัวพกจออยู่
เอาเลยเอาเลยพวกเรามี3ตัวเลย
รอแม่ง
เฮ้ยกูจะตาม เออลงมีพกขายป่ะ
โดนเบิ้ล ต้องโรยอ่ะต้องโรยเล่นโรยด้วยนะ
ผมมีพกขายไหม
มา
ไอ้เหี้ยกูเอง
ตีเรามีตั้งเยอะ
อีตัวขายพวกมันไปไหน
ไม่เลยด้วยไม่เลยด้วย โอ้ไม่ตาย
ไอ้ยันต่อไอ้ยันต่อยันต่อยันต่อครับ ไอ้ตัวขาวเราเก็บของอยู่นะ
ข้างบนข้างบน
สวยเพื่อน
ไอ้มีน้ำแตก
มันเยอะไปอ่ะมันเยอะไปอ่ะมันไม่ไหวเว้ยทุกคน คือเราไม่ได้เอาตัวเดียวกัน
ชั้นห้าไม่นานชั้นห้าไม่นานชั้นห้าชั้นสามชั้นสามชั้นห้า
เฮ้ย
ไม่เลย
ผมสองตัวผมสองตัว
กูไม่ได้แตกกูตาย พวกใครพกเพื่อนกูเหรอไม่ใช่
กูจีน็อตมืดมาก
ใครพกแตกวะ
โอ้ใครแตกเนี่ย
ไอ้เก็บอะไรได้บ้างเพื่อนเก็บอะไรได้บ้าง
เราแตกเราแตก
ใครเก็บอะไรได้บ้างวะโก
ไม่ได้ขึ้นไปเลย
น้ำหมดแล้วเอ้ย
เก็บอะไรได้บ้างวะพี่
สองสองสองบัส
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครขายพกอ่ะ
เดี๋ยวผมไปเอาแม็กมาเล่นได้เอาแม็กมา ได้พวกไร
โอ้โห ชนะแตกไปดิ
แกมีพกขายปะ
ชิวครับทุกคน
แต่ก่อนเวียดนาม
โอเคครับผมก็สำหรับเซิร์ฟนี้ก็ นัวก็ผมพูดเลยนัวนัวจริง ใครจะมาเล่นนะก็ มาได้เลยนะครับผมลิงก์กลุ่มอยู่ใต้ โพสต์นะครับ ก็ตามผมมานะครับผมได้รับของเป็นโปรพันใหม่เนาะเนี่ยได้เซ็ตพวกนี้มาเล่นกันเลยนะครับ ได้ CP ได้อะไรมาเช่าตัวละครเล่นกันเลยนะครับผมนัวๆเลยครับผมโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ